สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nineteen Tarot 19 นะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักของชาวธาตุลม ชาวธาตุลมจะมีชาวราศีตุล ราศีกุม แล้วก็ราศีเมถุนนะคะ เป็นความรักในช่วงเดือนธันวาคม 2567 นี้นะ วันนี้เราจะทำใน 3 สถานะด้วยกันนะคะ ก็จะมีของคนโสด คนแอบรัก แล้วก็คนที่จบไปแล้ว หรือว่าไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วเนาะ แต่ว่าก่อนที่จะไปดูรายละเอียดแต่ละ3สถานะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ใต้สำรับรวมๆของชาวธาตุลมก่อนนะคะ ว่าสถานการณ์ในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่10ดาบ อาการไม่ค่อยดีเนาะ ชาวธาตุลมบางท่านอาจจะรู้สึกว่าปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างมันถาโถมเข้ามานะคะ บางท่านอาจจะสะสมที่เล็กน้อยจนขั้นอิ่มตัว หรือบางท่านอาจจะทีเดียว10ดาบ แล้วก็ตอนนี้นอนนิ่งสงบนิ่งตายตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็ยังไม่สามารถจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวธาตุลมทุกท่านนะคะ ขอให้สถานการณ์ที่เลวร้ายที่ยากลำบากที่หนักหนาสาหัสผ่านพ้นไปสักทีเนาะ ซึ่งไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ Getting to know each other นะคะ ทำความรู้จักกันให้มากขึ้นค่ะ คือหวานรู้สึกว่าบางท่านถ้าในตอนนี้มีในปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อาจจะต้องเปิดใจของเราแล้วก็เรียนรู้แล้วก็ทำความรู้จักกับปัญหาต่างๆที่เราเจอให้มากขึ้นเนาะ ทำความรู้จักกับคนที่เราคุย ทำความรู้จักกับคนที่เราเจอ หรือทำความรู้จักกับตัวเองนะคะ หรือบางท่านถ้าไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของความรัก เป็นปัญหาเรื่องงาน เรื่องเงิน หรือว่าเรื่องอื่นในชีวิตอะ ก็อาจจะต้องเปิดใจแล้วก็ทำความรู้จักกับปัญหาต่างๆที่เราพบเจอในช่วงนี้ เพราะว่าพอเราอยู่ในจุดที่เราโดนกระแทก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 ซ้ำๆอะ มันจะทำให้เรารู้สึกเราแบงค์ไปเลยนะคะ เราจะรู้สึกเหมือนแบบแล้วเราจะแก้ปัญหาไง ทำไมมันเจอซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆจนทำให้เราเหมือนไปจุดบอด ไปสู่จุดบอดของความรู้สึกของจินตนาการของสติของเราอะไรเงี้ย จนทำให้เราหาทางออกไม่เจอ แล้วชีวิตของเราก็จะรู้สึกหน่วงไปเรื่อยๆนะคะ ความรู้สึกเราก็จะรู้สึกแย่ติดลบไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นตั้งสติใหม่เนาะ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณต้องพบต้องเจอ อยากให้เข้าใจไว้ว่าทุกคนจะมี limit ของตัวเองอยู่แล้วนะคะ เมื่อไปสู่จุดที่มันแย่ที่สุดแล้ว เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็จะดีขึ้น เพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวกับสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นในชีวิตเนาะ หาทางป้องกันได้นะคะ หาทางหลีกเลี่ยงได้ แต่ว่าถ้ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้ ป้องกันไม่ได้ ต้องเจอ ต้องเจอก็คือต้องเจอ และหาวิธีรับมือกับมัน พยายามเปิดใจแล้วก็เรียนรู้ว่าทุกอย่างมีทางออก มีทางแก้ไขนะคะ เดี๋ยวคุณจะผ่านพ้นมันไปได้ด้วยดีเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่สถานะคนโสดก่อนนะคะ ว่าคนโสดเป็นยังไงบ้างมาเริ่มชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนความสัมพันธ์ของคนที่จบไปแล้ว หรือว่าไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ รู้สึกว่าคุณจะดูมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นเนาะ หลายท่านพยายามลอยตัวเหนือดราม่านะคะ ก็คืออะไรที่มันเป็นปัญหาไม่ใช่ของฉันก็ไม่ยุ่งดีกว่า ไม่เอาดีกว่าเนาะ หรือบางท่านต่อให้เราจะรู้สึกคิดถึง รู้สึกต้องการใครสักคนหนึ่งมากๆ แต่ว่าเราก็เลือกที่จะนิ่งนะคะ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเรารู้สึกกลับมามั่นใจในตัวเองมากขึ้นก็ได้ บางท่านในช่วงนี้อาจจะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามา หรือมีใครบางคนเข้ามาสนใจเรา และทำให้เรารู้สึกมั่นใจมากขึ้นก็เป็นไปได้เหมือนกันไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่9ถ้วยนะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าตอนนี้เราอยู่ในจุดที่เรารู้สึกว่าเราปลอดภัยแล้ว เราโอเคแล้ว ต่อให้มันจะมีความเงียบเหงาว้าเหวอ้างว้าง หรือว่าไม่ค่อยสมบูรณ์ แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าอยู่ตรงนี้มันก็ปลอดภัยดีนะ มันก็ไม่ได้ทุกข์อะไรมากจนเกินไปนะคะ บางท่านในช่วงนี้อาจจะอยากเข้าสังคมมากขึ้น พบเจอเพื่อนใหม่ หรือบางท่านอาจจะเป็นการที่เราอยากจะกลับไปคืนดีกับใครสักคนหนึ่งก็ได้ อยากจะกลับไปคืนดีกันกระชับมิตรความสัมพันธ์แต่ให้ทำอะไรไหมก็ไม่ทำนะคะก็เลือกที่จะอยู่นิ่งๆจอดสนิทอยู่ตรงนี้เนาะเดี๋ยวขอให้เพิ่มหน่อยว่าทำไมเป็น9ถ้วยเอ่ย The Fool นะคะ ไม่ยึดติดไม่คาดหวังก็ไม่ผิดหวังใช่ไหมเอ่ยบางท่านในช่วงนี้อยู่ในจุดที่ล่องลอยนะคะเป็น The Fool ลอยไปลอยมาอยากทำอะไรก็ทำอยากกินอะไรก็กินอยากไปไหนก็ไปนะคะเหมือนเราพยายามไม่ยึดติดตัวเองอยู่กับอะไรทั้งนั้นถามว่าดีไหมก็ดีนะแต่ว่าอย่าลันลาซะจนเราแบบบาดเจ็บละกันนะคะก็ดูแลตัวเองดีๆเนาะ3ดาบThe Moon โอ้โหไพ่9ดาบนะคะ อัศวินถือเหรียญ2ถ้วย3ถ้วยDevil 8ถ้วยนะคะแล้วก็5ถ้วยโอเคไพ่ใต้สอง Emperor นะคะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่ชาวธาตุลมรู้สึกว่าเราอยากจะเป็นฝ่ายควบคุมเกมควบคุมสถานการณ์แล้วเนาะเพราะว่าเราอาจจะรู้สึกว่าปัญหาบางอย่างอ่ะมันก็แก้ไขไม่ได้นะคะแล้วเราก็คงจะเหนื่อยที่จะแก้แล้วซึ่งเป็นไพ่3ดาบแสดงว่าบางท่านอาจจะมีปัญหาเรา 2-3 คนหรือมีปัญหาอะไรบางอย่างที่ค้างคาคาราคาซังแล้วก็ยังแก้ไขไม่ได้นะคะเป็นฝนที่ยังไม่หยุดตกสักทีเพราะฉะนั้นมันยังทิ่มแทงหัวจิตหัวใจของเราทำอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ปล่อยวางมันไปดีกว่าเนาะซึ่งมาพร้อมกับไพ่ The Moon แล้วก็9ดาบนะคะยิ่งคิดก็ยิ่งเครียดคือหวานรู้สึกว่าเวลาที่คุณสะกิดถูกแผลของคุณหรือว่าคุณไปคิดถึงแผลที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะหนีนะคะเพราะว่าคุณอ่านสถานการณ์ไม่ออกหรือคุณรู้สึกวิตกกังวลและไม่สบายใจบางท่านพยายามที่จะหนีแต่ว่าหนีไปไกลแค่ไหนมันก็ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าเราตัดมันได้จริงขนาดนั้น บางท่านที่พยายามจะหาทางแก้ไขก็เลยอยู่ในจุดนี้ก็ไม่ต้องแก้ละช่างมันไปเลยนะคะแล้วก็เป็น The Fool ที่บ่งบอกถึงการที่เราพยายามลอยตัวลอยไปลอยมาดีกว่าเนาะอยากทำอะไรก็ทำเหมือนให้อิสระกับตัวเองนะคะเหมือนเป็นการเซตศูนย์แล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะถามว่าดีไหมก็ดีนะเพราะว่าพอเราว้าวุ่นมากจนเกินไปมันจะทำให้เราเหมือนหนูติดจั่นนะคะวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาสุดท้ายแล้วชนนู่นชนนี่แล้วก็บาดเจ็บซะเองเนาะเพราะฉะนั้นในตอนนี้ก็อยู่ในจุดที่เราเหมือนตัดพันธนาการของเราแล้วก็กลับมาให้อิสระกับตัวเองน่าจะดีกว่านะคะตามสไตล์ของธาตุลมเพราะธาตุลมจะเป็นธาตุที่เราสามารถที่จะไหลได้ไปได้ในทุกสถานการณ์เพราะฉะนั้นพอเราแบกรับอะไรมากจนเกินไปมันจะทำให้พลังงานของเรามัน drop ลงแล้วสติของเรามันก็จะ drop ลงด้วยเช่นกันนะคะทีนี้เป็นไพ่อัศวินถือเหรียญแล้วก็2ถ้วยเข้ามาด้วยส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากจะไปโฟกัสหรือว่ายึดติดแล้วอาจจะเป็นเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งคุณเขาก็หันหลังให้กับคุณด้วยแหละเนาะเขาอาจจะไปอยู่ในโลกส่วนตัวของเขาหรือไปให้ความสำคัญกับอะไรบางอย่างของเขาแล้วทำให้คุณรู้สึกเหมือนแล้วทำไมฉันต้องแบกรับอยู่คนเดียวล่ะในเมื่อเธอก็ยังปกติดีเขาในตอนนี้อาจจะเหมือนคนที่ดูไปเขาสังคมมากขึ้นพบเจอเพื่อนใหม่เริ่มคุยกับคนอื่นแล้วก็เป็นไปได้เหมือนกันก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าในเมื่อเขาคุยได้เราก็คุยได้เขาเริ่มใหม่ได้ฉันก็เริ่มใหม่ได้นะคะมันมีไพ่2ถ้วยกับ3ถ้วยเข้ามา ในช่วงนี้ถ้าคุณไปส่องเขาหรือคุณไปสนใจเขาคุณอาจจะพบเจอว่าเขาอาจจะเริ่มคุยกับคนอื่นนะคะคือการคุยในที่นี้จะคุยในเชิงชู้สาวหรือเปล่าก็ได้หรืออาจจะเป็นแค่เพื่อนคุยถูกคอกันก็ได้แต่ว่าจะเป็นลักษณะของการที่เขารู้สึกว่าเจอกับคนที่คุยแล้วถูกคอคุยแล้วถูกใจ แต่จะเป็นในเชิงชู้สาวไหมอันนี้ก็แล้วแต่ความสัมพันธ์ของแต่ละคนบางทีอาจจะเป็นการคุยในเรื่องเดียวกันเหมือนชอบเหมือนกันชอบรถเหมือนกันชอบทำผมเหมือนกันชอบช้อปปิ้งเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้หรืออาจจะคุยในเรื่องชู้สาวก็ได้เหมือนกันนะคะแต่ว่ามันจะเป็นไพ่สามถ้วยอยู่มันเป็นลักษณะความบันเทิงในชีวิตมากกว่าคือถ้ายังคุยถูกคออยู่ฉันก็คุยกับคุณต่อแต่ว่าถ้าคุยแล้วไม่ถูกคอก็อาจจะเลิกคุยได้เลยนะอาจจะยังไม่ได้ผูกพันขนาดนั้นเนาะทีนี้มันมีไพ่ Devil แล้วก็8ถ้วยกับ5ถ้วยขึ้นมา คือว่ารู้สึกว่าชาวธาตุลมจะรู้สึกว่ามันมีความ toxic อยู่ในนั้นนะคะแล้วคุณน่าจะไม่อยากอยู่ในวงโคจรบ่วงเสน่หานี้นะคะก็เลยเลือกที่จะตัดปัญหาไปมากกว่าเนาะเพราะว่าพอเดินเข้ามาอยู่ในวังวนนี้แล้วมันแกะไม่ออกบางท่านเลือกที่จะรู้สึกว่าเขาน่าจะเริ่มคุยกับใครหรือเปล่าบางทีเราอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำนะแต่คลับคล้ายคลับคลาเพราะว่าเขาไม่ได้สนใจเราเท่าไหร่แล้วก็เลยคิดว่าเขาน่าจะคุยกับคนอื่นก็เลยทำให้เราเลือกที่จะคงคุยกับคนอื่นแหละงั้นเราตัดปัญหาเลิกสนใจแล้วก็ไปอยู่ในพื้นที่ของเราก็เป็นไปได้เหมือนกันพอไพ่ขึ้นมา8ถ้วยนะคะมันยังไม่ได้มีบทพิสูจน์อะไรที่ชัดเจนขนาดนั้นแต่บางท่านเลือกที่จะถอยก่อนนะคะเลือกที่จะถอยออกมาแล้วก็ไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเองเนาะเป็นไพ่5ถ้วยอาจจะไม่ได้รู้สึกดีเท่าไหร่แต่ว่าก็พยายามที่จะประคับประคองตัวเองนะคะวันมองว่าชาวธาตุลมหลายๆท่านในช่วงเดือนนี้อาจจะมีสถานการณ์หลายๆอย่างเกิดขึ้นและทำให้คุณค่อยๆพยายามฟื้นฟูตัวเองขึ้นมาแล้วก็ บางอย่างทำได้ก็ทำบางอย่างทำไม่ได้ก็ช่างมันเอาตัวเองให้อยู่ในจุดที่มีความสุขก่อนเนาะไพ่ใต้สำรับไพ่ Emperor นะคะบางท่านมีความรับผิดชอบหลากหลายที่เราต้องไปรับผิดชอบไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือว่าเรื่องครอบครัวหรืออะไรก็แล้วแต่ในชีวิตที่เราจะต้องรับผิดชอบอยู่เราก็เลยต้องอยู่ในจุดที่เราต้องควบคุมจัดการมันให้ได้แล้วก็ทำให้ทุกอย่างมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ เดี๋ยวดูซิว่าเขาคนนั้นล่ะเป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงนี้1เหรียญค่ะ ไพ่จะสองไพ่ Hierophant นะคะเดี๋ยวขอไพ่เพิ่มหน่อยทำไมเป็น1เหรียญเอ่ย8ดาบนะ Hermit 3เหรียญนะคะ Hierophant หวานรู้สึกว่าเขาในตอนนี้เหมือนคนที่รอคอยโอกาสรอคอยความหวังนะคะเหมือนมีความปรารถนาอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่า รู้สึกว่าทำอะไรไม่ได้เลยในตอนนี้อาจจะรู้สึกเหมือนถูกบล็อกถูกปิดกั้นถูกปิดใจรู้สึกเหมือน อีกฝั่งหนึ่งก็ดูสร้างกำแพงด้วยนะคะไม่รู้เป็นคุณไหมถ้าในช่วงนี้คุณอยู่ดีคุณก็นิ่งๆไปเลยเขาก็อาจจะรู้สึกว่าคุณน่าจะไม่อยากคุยกับเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกเหมือนงั้นก็ทำอะไรไม่ได้ในตอนนี้เนาะ ไพ่ใต้สองยังเป็น6ถ้วยอยู่เลยนะคะน่าจะยังมีอดีตหรือว่าการวนเวียนอยู่กับสิ่งเก่าๆในชีวิตอยู่นะทีนี้มาดูกันว่าเขาในตอนนี้รู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ในตอนนี้ต่อให้เขาจะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาหรือมีคนเข้ามาหวานมองว่าเขาก็น่าจะยังไม่ได้อยู่ในจุดที่เปิดใจเต็มที่ขนาดนั้นเลย คือเขาในตอนนี้อาจจะมีคนมาสนใจเขาก็ได้นะคะถามว่าคุยไหมคงคุยนะเหมือนว่าเขาคุยแต่ว่าเปิดใจในเชิงชู้สาวไหมอาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นนั้นนะคะอาจจะยังเป็นลักษณะปางห้ามญาติอยู่ เขารู้สึกไงคุณเจ็ดถ้วยดูฟุ้งนะ บางท่านถ้าเคยเป็นความสัมพันธ์ในอารมณ์ตัวเลือกทางเลือกคุณก็ยังเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับเขาอยู่นะคะแต่ว่าจะจริงจังไหม หรือว่าชอบแบบถึงขั้นที่จะสานความสัมพันธ์เลยไหมก็อาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้นเหมือนกันเนาะเด็กถึงไม้เท้านะคะ แล้วก็7ดาบ3ไม้เท้า หวั่นว่าเขาในตอนนี้อยู่ในจุดที่มีความละล้าละลังนะคะว่าจะเอายังไงดี move on หรือว่ากลับไปคืนดีกันส่วนลึกในใจยังรอนะยังรอคอยการกลับมาคืนดีกันอยู่นะคะเป็นไพ่3ไม้เท้าบางท่านที่อยู่ห่างไกลก็รอคอยการได้พบได้เจอกันเนาะหรือบางท่านที่มีปัญหากันก็รอคอยการกลับมาคืนดีกันนะคะแต่ว่าเป็นไพ่7ดาบนะเหมือนเขามีความละล้าหลังมากกว่าน่าจะมีช่วงเวลาที่เขาก็รู้สึกว่าถอดใจแล้วเหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วก็ตัดใจไม่ได้ก็ยังอยากที่จะกลับเข้ามาอยู่ในวงโคจรนี้อยู่เนาะไพ่ใต้สำหรับไพ่ The Empress ด้วยนะคะส่วนหนึ่งอาจจะเพราะคุณงามความดีของคุณที่ถูกปลุกขึ้นมาก็เป็นไปได้เหมือนกันเลยทำให้เขารู้สึกว่าเขายังไม่สามารถที่จะหนีไปไหนได้ขนาดนั้นเนาะ เขาไม่เพิ่มอีกค่ะว่าเขารู้สึกไงกับชาวธาตุลมอีกเอ่ย10เหรียญคิดถึงอยู่นะบางท่านไม่ได้คุยกันเลยก็คิดถึงคุณมากนะคะมีความผูกพันกับคุณมากๆเลยยังคิดถึงอดีตระหว่างคุณกับเขาซึ่งอดีตในที่นี้อาจจะเป็นทั้งเรื่องที่ดีแล้วก็เรื่องที่ไม่ดีนะคะ Emperor โอ้โหหลายท่านเคยเป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งนะคะหรือเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะทรหดอดทนมากๆใครสักคนหนึ่งอดทนกับอีกคนหนึ่งเหลือเกินนะคะเพราะว่าไพ่ขึ้นมา Empress แล้วก็ Emperor มีไพ่คู่ปรากฏขึ้นมาด้วยเนาะมีไพ่คู่ปรากฏขึ้นมาหนึ่งคู่ไม่ได้แปลว่าคุณกับเขาต้องเป็นคู่กันนะคะจะเป็นคู่กันไหมต้องเอาดวงเราและดวงเขามาเทียบกันเอาดาวเราและดาวเขามาเทียบกันนะคะว่ามีอะไรบางอย่างที่คาบเกี่ยวกันหรือเปล่าแมทช์กันหรือเปล่าหรือว่าจังหวะเวลาที่เจอกันมันมีความแมทช์กันไหมเนาะแต่ว่าอันนี้ขึ้นมาในความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณ เขามีความคิดถึงคุณมากนะคะแล้วก็ยังคิดถึงเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาอยู่ส่วนหนึ่งก็น่าจะมองว่าไม่มีใครเข้ากับเขาได้ดีเท่ากับคุณแล้วล่ะค่ะไม่มีใครทนเขาได้เท่าคุณก็เป็นไปได้เหมือนกันนะถ้าในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาคุณอดทนกับเขาเหลือเกินนะคะภาพที่เขามองคุณในตอนนี้ก็คือเหมือนเป็นคู่ของเขานั่นแหละนะคะเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาเนาะ น่าจะเป็นเหตุผลหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้ต่อให้ในตอนนี้เขาจะมีกี่คนเข้ามาก็แล้วแต่ก็ยังไม่ได้ทำให้เขาสามารถที่จะเปิดใจอย่างเต็มที่ได้ขนาดนั้นคุยไหมก็คุยนะรับไว้ในชีวิตไหมก็คงรับแหละแต่ว่า จะรู้สึกอินขนาดนั้นเลยไหมมันอาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นนั้นนะคะถ้าจากหน้าไพ่ที่เห็น ไพ่แต่สองขึ้นสองไม้เท้านะคะบางท่านได้อยู่ห่างไกลก็ยังรอคอยการพบเจออยู่เนาะแต่อย่างที่บอกแหละว่าเขาในตอนนี้ ก็อาจจะไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยวและเดียวดายขนาดนั้น อาจจะมีคนเข้ามาเหมือนกัน อาจจะมีตัวเลือกทางเลือก หรืออาจจะมีคนคุย มีคนคบ มีใครก็แล้วแต่ในชีวิตนะคะไพ่ขึ้นมาสองไม้เท้า น่าจะมีอยู่แล้วล่ะ หรืออาจจะมีปัจจัยมีเงื่อนไขอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่นะ แต่ว่าถ้าถามว่ายังสนใจคุณอยู่ไหม ยังคิดถึงคุณอยู่ไหม ยังมองว่าคุณเป็นคนสำคัญอยู่ไหม ยังมองอยู่นะคะ ลึกๆในใจก็ยังเลือกคุณอยู่นะคะ แต่ว่าสถานการณ์ปัจจุบันความรู้สึกกับชีวิตจริงมันอาจจะเป็นคนละเรื่องกันก็ได้เนาะ แนวโน้มหน่อยแล้วกันค่ะว่ามีโอกาสที่จะได้กลับมาคบหรือสานความสัมพันธ์กันอย่างจริงจังอีกครั้งไหมเอ่ย เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะ เด็กถือเหรียญ ภาวนาไปเนาะภาวนาไปก่อนนะคะ โอ้ คือหวานรู้สึกว่าดวงมันยังไม่ขาดจากกันนะคะแต่เหนื่อยจังเลยนะความสัมพันธ์นี้ เหมือนเป็นลักษณะของจังหวะเวลาที่ไม่พอดีกันพอคนนึงจะเอาจริงเอาจังขึ้นมาอีกคนนึงก็หมดกำลังใจไปละ อาจจะเป็นคุณก็ได้นะบางทีพอช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่ากลับมาโอเคละอยากที่จะไปต่อเขาก็ยังเล่นแง่หรือยังไม่พร้อมหรือด้วยเหตุผลต่างๆนานาอะไรก็แล้วแต่เนาะหรือถ้าบางทีเป็นตอนที่เขารู้สึกว่าเขาพร้อมแล้วคุณอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณหมดอารมณ์กับเขาไปแล้วก็ได้นะคะเพราะจากหน้าไพ่ที่เห็นว่ารู้สึกว่ายังมีความยากลำบากอยู่เป็นไพ่เมจิเชียนความสัมพันธ์ยังเหมือนถูกดึงไปดึงมาแล้วก็ยังเหมือนอยู่ในเกมอยู่อะค่ะที่มันเหมือนยังหาทางออกที่ลงตัวยังไม่ได้ จริงๆถามว่าความสัมพันธ์นี้สามารถที่จะกลับมาดีกันได้ไหมดีได้นะแต่ว่าบางทีพอเราใช้ความคิด ใช้เหตุผลใช้ความรู้สึกหรือใช้อะไรก็แล้วแต่ที่มากจนเกินขอบเขตไปอ่ะ หรือใช้อีโก้มากเกินไปก็ได้มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์อ่ะมันเหมือน ดูล้นไปหมด อะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่พอดีอ่ะมันมักจะมีปัญหาเสมอนะคะไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกที่มากเกินไปหรือความรู้สึกที่น้อยเกินไปมันมักจะมีปัญหาเสมอเพราะฉะนั้นมันต้องอยู่ในจุดที่มันพอดีซึ่งกันและกันมันถึงจะสามารถที่จะไปด้วยกันได้เหมือนการกวนส่วนผสมให้เข้ากันนั่นแหละค่ะ ทีนี้คำแนะนำหน่อยเนาะไพ่อยากแนะนำอะไรบ้างเอ่ย แต่หลายท่านยังมีโอกาสได้พูดคุยติดต่อสื่อสารหรือขยับเขยื้อนความสัมพันธ์กันอยู่นะคะ การเริ่มต้นใหม่มีโอกาสไหมก็มีโอกาสแหละแต่ว่า จะไปได้ถึงดวงดาวหรือเปล่ายังไม่ได้รู้สึกถึงขนาดนั้นแต่ต้องบอกก่อนว่าเราไม่สามารถดูไพ่วันนี้และรู้ไปจนตลอดชีวิตของเราได้มันเป็นไปไม่ได้นะคะเท่าที่ดูในวันนี้ก็แล้วแต่สถานะชีวิตของแต่ละคนแล้วแต่พื้นดวงของแต่ละคนด้วยเนาะที่ดวงดาวจะส่งผลกระทบกับเราบางคนอาจจะอยู่นานบางคนอาจจะไม่นานหรือบางคนอาจจะไม่เกิดเลยก็ได้นะคะเพราะมันคือการอ่านทั่วไปนะ Unrequited Love ค่ะรักที่เป็นไปไม่ได้ Free yourself นะ Release your ex นะคะ แล้วก็ มองโลกในแง่ดีค่ะ flirt นะคะ หลายท่านอยากที่จะมีช่วงเวลาที่เราได้อยู่ในจุดที่โรแมนติกเนาะคุยกันจีบกันหยอดกันอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ แต่ว่าสถานการณ์ที่เจอในตอนนี้คือมันอาจจะบ่ได้เลย เพราะว่าไพ่ขึ้นมาเป็น unrequited love ใบแรก รักที่เป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้เพราะอะไรต้องหาให้เจอนะคะ เป็นไปไม่ได้เพราะว่าบางทีความรู้สึกมันไม่เท่ากันหรือเปล่า เป้าหมายไม่ตรงกันหรือเปล่า หรือมีปัจจัยมีเงื่อนไขอะไรเข้ามาเป็นปัญหาหรือเปล่าที่ทำให้มันเป็นไปไม่ได้ อาจจะต้องไปหาให้เจอนะคะ ที่สำคัญคือพยายามให้อิสระกับตัวเองค่ะ อย่าไปตีกรอบ แล้วก็ล้อมวงว่าต้องเป็นคนคนนี้เท่านั้น หรือว่าต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้เท่านั้น เพราะว่าสุดท้ายแล้วคนที่จะกำหนดได้ มันอาจจะเราก็อาจจะกำหนดได้ส่วนหนึ่ง แต่ว่าโชคชะตาเขาก็จะกลับช่วยเรากำหนดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นพอเราตีกรอบไปก่อน มันอาจจะทำให้บางทีเราอาจจะ มันเหมือนเราจะมองโลกเราแคบลงนึกออกไหมพอเราตีกรอบเราไว้แค่นี้เราก็จะมองโลกของเราแค่เนี้ย เพราะฉะนั้นบางทีให้อิสระกับตัวเองเราจะได้ไม่ต้องไปตีกรอบและล้อมวงตัวเองมากจนเกินไปให้อิสระกับตัวเองมากๆนะคะ จริงๆเป็น The Fool ก็ดีนะ อยู่ในจุดที่เราไม่ต้อง detail กับอะไรมากมายก็คือเหมือนแบบไม่ต้องไปยึดติดอะไรนะคะ ไม่ต้องไปลงรายละเอียดกับอะไรก็คือตรงไหนสบายใจก็เอาตรงนั้นไปก่อนนะคะแบบว่าน่าจะดีกว่าเนาะ Release your ex นะคะ แล้วก็มองโลกในแง่ดี ปล่อยวางอดีตไปค่ะ อดีตของเราอดีตของเขาหรือว่าอดีตอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่จำเป็นกับชีวิตนะคะ ปล่อยวางไปให้ได้ บางท่านเคยมีแฟนเก่า แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้เราเสียศูนย์ไปเลยเนาะไม่ว่าจะเกิดจากอะไรก็แล้วแต่แล้วทำให้เราเหมือนแทบจะ หลงทิศหลงทางไปเลยนะคะ แล้วเราก็เอาคนใหม่คนเก่ามาปะปนกัน แล้วสุดท้ายแล้วเราก็เดินไปไม่ถึงฝั่งฝันสักคน เพราะว่าเรายังมีกลิ่นอายกับเรื่องเก่าๆอยู่ เพราะฉะนั้นต้อง delete ออกไปนะ จริงๆ บางท่านมีปัญหาตรงนี้ตามพื้นดวงด้วยนะคะ เราอาจจะมีดาวที่เป็นปมดาวไคลอน หรือว่าดาวชิลอนที่อยู่ในเรือนที่ 7 ซึ่งส่งผลในเรื่องของความรัก โดยตรง หรืออาจจะเรือนที่ 5 ก็ได้ที่เป็นเรื่องของความรักเหมือนกัน และทำให้เราเหมือนเจอความสัมพันธ์ซ้ำๆซากๆนะคะ เปลี่ยนคนมาแล้ว เปลี่ยนเวลามาแล้ว เปลี่ยนสถานการณ์มาแล้ว แต่ว่าลงเอยแบบเดิม ปัญหาแบบเดิมอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายแล้วก็ไม่ไปถึงดวงดาวสักทีด้วยเหตุผลเดิมๆเนี่ย เพราะฉะนั้น หาให้เจอว่าปัญหานั้นคืออะไรแล้วดับสวิตช์มันซะมันจะได้ไม่เกิดขึ้นอีกนะคะ เราได้มีความรักที่ดีเนาะ เพราะฉะนั้นใครที่ชอบตีกรอบล้อมวงตัวเองว่ามันจะต้องขีดเส้นให้เป็นแบบนั้นแบบนี้ ถ้าเรารู้สึกว่านี่คือปัญหาอย่างหนึ่งที่ทำให้เราไปไม่ถึงดวงดาว อาจจะต้องหยุดมาสักทีนะคะ แล้วก็ให้อิสระกับตัวเองให้เราได้ไปเสี่ยงกับอะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องพบต้องเจอเนาะ บางทีการที่เรา save ตัวเองมากจนเกินไปก็ไม่ได้แปลว่าเราจะปลอดภัยได้จริงๆนะคะ แค่ระมัดระวังแต่อย่าถึงขั้นระแวงแล้วกันนะ มองโลกในแง่ดีค่ะ อย่ามองโลกในแง่ลบมากจนเกินไป ทุกอย่างมันจะมีทั้งบวกและลบอยู่เสมอนะคะ ต่อให้บางอย่างที่คุณไปเจอแล้วคุณรู้สึกว่ามันแย่เหลือเกินขนาดนั้น แต่ว่า บางทีมันอาจจะมีเรื่องดีๆรอคุณอยู่หลังจากนั้นก็ได้ เพราะจริงๆพื้นดวงของบางคนมีนะแบบเพิ่งดูไปเมื่อไม่กี่วันมานี้เองนะคะว่า เขามีดาวที่เหมือนมีโอกาสจะเจอกับตัวแสบ เป็นตัวจี๊ดเลยแหละที่จะต้องเจอ แต่ว่าคนคนนี้จะเข้ามาทำให้เขาโชคดี ก็คืออาจจะเจ็บแสบจากคนคนนี้แต่ว่าการได้เจอคนคนนี้อาจจะทำให้เขาได้เติบโตขึ้นหรือว่ามีมุมมองความคิดในเรื่องความรักที่เปลี่ยนไปที่ทางที่ดีมากขึ้นก็ได้เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วทุกอย่างมันจะเป็นไปนะคะมันจะมีทั้งบวกและลบอยู่นั้นมันคือหยินในหยางหยางในหยินนึกออกไหมเพราะฉะนั้นมันไม่ได้มีอะไรที่แย่ซะทีเดียวแล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่ดีซะทีเดียวพยายามปรับสมดุลให้ได้นะคะโอเคค่ะชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนสถานะความสัมพันธ์คนที่จบไปแล้วหรือไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วเรื่องราวก็จะประมาณนี้เนาะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เรื่องราวสอบฟังกันได้นะคะเป็นการอ่านทั่วไปอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย